ผมว่าภาคนี้เขาใจเย็นขึ้น การจัดการอารมณ์การอะไรของเขาว่าผมว่าเขาฉลาดขึ้น คือเขาก็รู้ว่าเขาจะเล่นเกม เกมธุรกิจเกมสื่ออะไรยังไงนะฮะ
เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อเพื่อประชาชนเหมือนเดิมแหละ มันตระหนักรู้กับตัวเองว่าเราก็ยังทิ้งตรงนี้ไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาลง เอ่อเลือกตั้งซ่อมอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็แข่งกันกับคุณอนุชิตซึ่งเป็นคู่ปรับซอคอปของเรามาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะฮะ
วสุ แพทเนาะแม็กกี้ แล้วก็ไป แล้วก็ทีมทนายความอะไรนะ มโนธรรม มโนสำนึกปลอมๆเลยนั่นแหละก็ <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้
เรามีงบแค่สองพันนะคนละพันด้วย เดินทั้งวันเลย ฝั่งนู้นเขาเงินเยอะอะ
ผมคนเยอะก็คือผมทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณมามาชี้นำประชาชนอะไรเนี่ย Entertainment Complex
คือผม ปัด พูดถึงเรื่องของการ entertain
ครับ
พูดถึงความผ่อนคลายเนี่ย
ครับ
มันก็มีเรื่องของดนตรี
ครับ
อ่ะหลายคนอาจจะชอบในเสียงดนตรีแบบดนตรีสด อ่ะ
อืม
ก็ไปได้หรืออาจจะชอบร้องคาราโอเกะ
ร้องเรียนหรือว่าร้องเพลงครับ
ร้องเพลงร้องเพลงฮะ
โอเค
ร้องเรียนนี่มาทางนี้ ร้องเรียนมาทางนี้ถ้าร้องเพลงมาทางนี้
โอ้เราต้องถ่ายแล้วเราหยุดเพอเจอร์ก่อน
โอ้โหพี่พาผมตลกไปเรื่อยอีกแล้ว ต้องใช้ความพยายาม ในการที่จะเรียกคะแนนเป็นอย่างมากใบปลิวก็
เป็นเป็นเองนะปะทีมเองเป็นเองเมื่อคืนนี้ปะ
ใช่ เนี่ยมีดันค่าแรงขั้นต่ำด้วยสร้างความเท่าเทียม เศรษฐกิจชีวภาพ นวัตกรรมสีเขียว อันนี้ผมผลักดันเป็นอย่างมากครับเรื่องของนวัตกรรมสีเขียวมีการส่งเสริม sustainability นะฮะก็เป็นสิ่งที่เราผลักดันแต่ว่า จะผ่านร่างไหมก็ขึ้นอยู่กับพวกท่านทุกคนนะครับจะเลือกผม เป็นสส ในการลงแข่งสมัยนี้หรือไม่นะครับฝากด้วยครับวสุดูซิว่าวสุเนี่ยเขาจะ สอบผ่านการเป็นสสได้ไหมจะขึ้นไปสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกได้ไหมอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะทำไง